พร้อมยัง ไปแล้วนะไปนะไปนะไปนะ นะ ทำอะไรอ่ะทำอะไรกินขนมเหรออยากกินขนมเหรอ เหรออยากกินขนมเหรอเดี๋ยวก่อนนะ แม่เก็บที่นอนก่อนนะแม่เก็บที่นอนก่อน เออสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนเดี๋ยวกินขนมก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนเดี๋ยวให้ สวัสดีค่ะก่อนแล้วเร็วสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง สวัสดีค่ะเอาไม่หอมก่อนไม่หอมก่อน ไปลงไปข้างล่างหาป๊ากัน เร็วไปไปไป ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวแม่ถือให้ค่ะเพลินถือไม่ได้กล่องไก่เอาไปเก็บเอาไปล้างไป เร็วเร็วเร็วออกมา เออจะมาฟิตทำไมล่ะ ไปลองนู้นเลย ไปไปลงไปดูดิป้าเขาเตรียมตัวไปฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยไปลุงอ้วนมาหรือเปล่าไปดูดิลุงอ้วนไปฉีดด้วยไปดูดิ ไป ลุงอ้วนมาหรือเปล่า ไป ไม่ต้องห่วงกล่องอะเดินลงไปโอ้โหเนี่ยห่วงกล่องไก่ค่ะโอ้ย ไปลุงอ้วนมายัง มา หาปู่ยัง
พาเพลิน
พาเพลินหาปู่ยัง
พาเพลิน
พาเพลินนู่นปู่เรียกแล้วไปดูปู่ก่อน
นี่ก่อนดิ
หาปู่ก่อน
นี่ก่อนดิ
สงสัยว่ามีใครอยู่ข้างนอก เอาไปดูดิมีใครมาไปดูดิ เออประตูปิดไหมน่ะออกไปแล้วมั้งน่ะ <laughs> ไม่มาลุงอ้วนกำลังมายังไม่มาเอออ่ะรอก่อนเดี๋ยวแม่ไปล้างกล่องไก่ก่อนนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยล้มล้มล้ม โอ้ยโอ้ยโอ้ยดีใจ ลุงอ้วนเอาอะไรมาฝาก อ้วนเอากล้วยมาฝากค่ะเพอมานี้ก็ได้พี่อ้วนเดี๋ยวค่อยเอาเข้าไป
ตะปู
เออไม่ไม่ไม่มันไม่มันไม่นั่นหรอก
อันตะโกนหนี หนีก่อน
อ่ะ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  โอ้ยจำเขาได้เหรอให้ลุงเขาไปหาปู่ก่อนลูกโอ้ย มาฉีดแอลกอฮอล์ก่อน
โอ้ยโอ้โหเยี่ยวแตก
โอ้มันดีใจไง
อาเพลิน
มาให้ลุงอ้วนฉีดแอลกอฮอล์ก่อนลูกมานี่ โอ้ย เออเอาให้ให้ลุงเขาให้กล้วยลูกนึงเดี๋ยวก่อน ลุงบอกหยิบเอาเอง อืม มะนาวกับพริก เอาหยิบเอาเองลุงบอกหยิบเอาเองอยากกินอะไรหยิบเอาเอง ตอนหน้าตอนหลังอะลุงมานี่มานี่ละพันลุงล้มไม่เอาเข้าใจเปล่าเข้าใจไหม โอเคนะเดี๋ยวปล่อยให้เล่นกันเดี๋ยวปล่อยให้เล่นกันโอ้โห เออเดี๋ยวปล่อยให้เล่น